โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่โหนกระแสแต่เช้าค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ก็จะพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชรและหมวยอลิสรากันทองเจริญค่ะกระแสวันนี้ต่อเนื่องมาจากอาทิตย์ที่แล้ว เรื่องวัดพระบาทน้ำพุ
ไม่จบไม่สิ้น และก็ยังไม่จบง่ายๆพี่หมวย
ค่ะ แล้วก็นำมาสู่ภาพที่หลายๆคนบอกว่าก็สะเทือนใจ
สะเทือนมากครับ
ตอนที่หลวงพ่อถูกทางตำรวจเข้าควบคุมตัวที่ใจฟ้าอะคาเดมี่เป็นช่วงเวลาตีหนึ่งค่ะ
ครับ
ที่ทางตำรวจได้ไปอ่านหมาย หลังจากนั้นก็นำตัวเข้ามาที่กองปราบ ตอนตีห้า
ครับ
คือท่านลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสวันที่ สิบเก้า สิงหา แล้วก็หมายจับออก ยี่สิบสอง แล้วก็ตอนจับน่าจะเป็นเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบหก
ครับ
สิงหาคม
โดยวันนั้นเนี่ยนะครับทางกองปราบปรามเนี่ยเขาได้เอาชุดซุ่มโป่งไปเขาไปซุ่มดูว่าหลวงพ่อจะมีพฤติการหลบหนีไหมจะมีพฤติการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไหมจริงๆหมายจับออกมาก่อนหน้านั้นหลายวันแล้ว
ออกวันที่ ยี่สิบสอง
แต่มีเหตุอะไรทำไมถึงไม่จับหมายจับเนี่ยออกวันศุกร์ต่อมาเนี่ยมีการไปจับกุมช่วงวันเสาร์ที่คือเขาเฝ้าไว้แล้วก็เอาตัวออกมาโดยตอนที่ไปเอาตัวออกมาปรากฏว่ามีการบุกค้นด้วยในในกระบวนการบุกค้นก็ไม่ใช่มีแค่อดีตพระอลงกตนะไม่รู้จะเรียกชื่อไหนดีมีหลายชื่อจัดมีการจับหมอบีคู่ไปด้วยคือในการจับกุมในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นการขยายเส้นทางมาจากทูตสื่อวิญญาณทูตสื่อวิญญาณเนี่ยเป็นหัวเชื้อที่ทำให้เกิดการออกหมายจับในครั้งนี้ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานประพฤติมิชอบยักยอกเบียดบังเอาทรัพย์ที่เป็นของวัดไปเป็นของตัวเองหรือของผู้อื่นโดยทุจริต อันนี้คือข้อหาเบื้องต้นที่นำมาสู่การจับกุมด้วยความที่ว่าคดีมีอัตราโทษเกินกว่าห้าปีก็เลยสามารถขอศาลออกหมายจับได้ ส่วนเหตุผลที่ว่า ใครผิดใครถูก ทางรองเต่าก็ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับจริงๆรองเต่าวันนั้นก็พูดหลายประเด็นนะ ไอ้เรื่องประเด็นตำรวจของท่านเองก็มีประเด็นในระหว่างที่ท่านกำลังไฟไหม้อยู่หลังบ้านท่านก็ยังต้องมาตามคลี่คลายคดีวัดพระบาทน้ำพุเพราะว่าไปไปมาๆเนี่ยเส้นเงินตอนแรกพี่หมวยคนสนิทของอดีตพระเนี่ยมาหาผมเขาบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยเคยจับเงินเป็นเงินสดเป็นพันล้านมาแล้วตอนนั้นเนี่ยสื่อมวลชนก็ยังไม่เชื่อว่าจะมีขนาดนั้นจริงไหมจนกระทั่งพอยึดอายัดวัตถุพยานทุกๆอย่างมา
ค่ะ
ชัดเจนว่าหลายพันล้าน ภาพภาพนี้เป็นภาพที่รองเต่าเนี่ยนะครับคุยกับอดีตอดีตพระบอกว่าให้ท่านสึกเถอะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะมีการนำตัวไปฝากขังสุดท้ายท่านก็ยอมสึก
ค่ะแต่ก่อนจะสึกท่านก็มีเทศด้วย
เอาฟังหน่อยไหมฟังหน่อยไหมอ่ะอ่ะ
ให้ความเคารพแด่ท่านพระมหาเถระพระสังฆาธิการ ด้วยความเคารพอย่างสูง ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน วันนี้ หลวงพ่อรู้สึกมี ที่ได้มีโอกาสได้บอกเล่าเรื่องราวที่จะเป็นการรักษาซึ่งศรัทธาของญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนไทยทั้งหลาย
ค่ะแล้วหลังจากสึกแล้วอะค่ะคืนนั้นคือสอบปากคำต่อเนื่องจนถึงตีสามนะคะหลังจากนั้นก็มาที่ห้องควบคุมที่อีกตึกหนึ่ง ก็เป็นภาพที่ทั้งหลวงพ่อและหมอบีอยู่ในสภาพที่อิดโรย
ก็ว่ากันตรงๆนะวันที่ควบคุมตัวมาผมก็ไปกองปราบผมพาลูกชายของอลงกตพลมุกตัวจริงไปแจ้งความผมก็รออยู่กองปราบนึกว่าเขาจะควบคุมตัวมาตึกที่ผมสอบปากคำผมรออยู่จนเกือบสามทุ่มอ่ะพี่หมวยตั้งแต่เขาจับมาตั้งแต่เช้าออกมากองปราบนึกว่าจะได้เจอจะได้เอาลูกชายเขาถามว่ามีอะไรมากไหมทำไมต้องสวมบัตรพ่อผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายไม่ได้เจอหน้านะท่านก็ยังอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นเอาไปฝากขัง
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้โลกะวัชชะมากท่านมีโอกาสสึกก่อนหน้านี้ตั้งหลายรอบแต่ก็ไม่สึกจนกระทั่งต้องมีหมายจับมาถึงยอม
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ไม่ยอมพูดไม่ยอมเปิดปากเลยว่า วัดพระบาทน้ำพุมีโครงสร้างยังไงมีแฟรนไชส์ยังไงมีตัวแทนในการรับบริจาคกี่เจ้ากี่เจ้าจนตำรวจเข้าไปยึดแล้วไปเจอ สมุดบันทึกการยืมเงิน สมุดบันทึกการยืมเงินก็เลยรู้ว่าอ้าวนี่เอาเงินบริจาคไปฟอก ให้กับนักธุรกิจกู้ไปลงทุนนี่แล้วเก็บดอกผลกำไรเอามาสร้างสนามฟุตบอล
อืม
มันเลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมหลวงพ่อชอบไปนอนใจฟ้าอะคาเดมี่ใช่ไหมที่โดนจับ
ค่ะ
อ่าแล้วพอในระหว่างเข้าไปก็ปรากฏไปเจอเครื่องทำลายเอกสารแล้วปกติถ้าเราทำลายเอกสารเราคงไม่ทำแบบเยอะขนาดนี้ เอกสารตรงนั้นถ้าให้ผมเดานะพี่หมวย ถ้าไม่เป็นสมุด รายการการกู้ยืมของวัดที่คณะกรรมการหรือหลวงพ่อทำบันทึกไว้ ก็น่าจะเป็น รายการทั้งหมดของวัดว่ามีการเบิกจ่ายอะไรบ้างมันก็คือใบเสร็จนั่นเอง
ค่ะ
เมื่อทำลายใบเสร็จปุ๊บตำรวจก็จะไม่รู้ว่ามีการใช้จ่ายถูกวัตถุประสงค์ไหมเห็นไหมครับว่ากระบวนการเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะยกไปเนี่ยก็ยังต้องเอาไปตรวจสอบ
แล้วที่พี่หลนเล่าก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยไหมคะที่ทำให้ทางทนายความของพระก็ไม่ยื่นประกันตัวส่วนทางหมอบีทนายความยื่นประกันแต่ไม่ได้ประกันโดยของทางทิดจอร์จก็คือมีพฤติการในการหลบหนีเพราะว่าถูกควบคุมตัวตอนตีหนึ่ง
ครับ ตีหนึ่งจะไปทำอะไร
แต่ทางลูกศิษย์ก็บอกว่าปกติแล้วหลวงพ่อก็จะออกจากใจฟ้าเพื่อกลับวัดเวลานี้ประจำ
เพื่อ
ทางลูกศิษย์บอก แต่สุดท้ายแล้วก็คือไม่ได้ประกันแล้วก็เรื่องของเรื่องทำลายเอกสาร
นี่นี่
ที่เป็นพฤติกรรมของการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานใช่ไหมคะ
อันนี้น่าเป็นห่วงมากเพราะว่ามีการพบเอกสารอยู่เยอะหลายอย่างและที่สำคัญพี่หมวยด้วยความที่โครงข่ายของวัดพระบาทน้ำพุเป็นการใช้เงินสดทั้งหมด
ค่ะ
ถ้าตำรวจไม่สามารถยึดไอ้ตัววัตถุพยานที่เป็นบัญชีหนังตัวนั้นได้อะมันก็จะขยายผลได้เหนื่อยหน่อยแต่ท่านก็อย่าเพิ่ง ชะล่าใจไป มันมีล็อตสองอีกยี่สิบกว่าคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับช่วงหน้าโหนกระแสแต่เช้ายังมีรายการบัญชีการยืมเงินของวัดพระบาทน้ำพุอีกไม่รู้กี่ร้อยล้านมาเล่าให้ฟังครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะหลังจากที่หลวงพ่ออลงกตสึกแล้วก็ถูกควบคุมตัวก็ถูกนำตัวเข้าสู่เรือนจำ
ครับ
ทางหลวงพ่อเองบอกกับลูกศิษย์นะคะบอกว่าก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่หลวงพ่อได้มาพักผ่อน
อืม
ตามรายงานข่าวก็คือตอนที่อยู่ที่ห้องควบคุมทั้งที่กองปราบก็คือหลวงพ่อนั่งสมาธิ
ตามรายงานข่าว
ตามรายงานข่าวบอกว่าหลวงพ่อนั่งสมาธิ
ผมขอพูดอะไรสั้นๆนิดเดียวนะตอนเขาให้นั่งไม่นั่งไปนั่งรถเข็นวีลแชร์บิณฑบาตเอาเงินสดกลับมาทำใจฟ้าอะคาเดมี่พอตอนเขาไม่ให้นั่งสมาธิเราอยากจะนั่ง
ค่ะ
อ่ะต่อพี่หมวยผมไม่ได้ว่าอะไรนะ
ค่ะเรื่องวีลแชร์มีประเด็นเหมือนกันค่ะคือพอหลวงพ่อถูกจับแล้วก็สึกแล้วต่อมาทีมข่าวได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทางบิ๊กเต่า
ครับ
คือบิ๊กเต่าพูดว่าจริงๆแล้วจะตั้งชื่อปฏิบัติการนี้ว่าอลงกฎการละคร
ครับ
ด้วยซ้ำไปเพราะว่าคือ
โถ
หลวงพ่อก็สามารถเดินเหินได้
เอางี้
ไม่ต้องนั่งวีลแชร์
วันที่มาสึกเขาเล่าอย่างนี้เลยเนี่ยอยากจะทำท่าให้ดูเวลาคนสูงวัยเนี่ยนั่ง พับเพียบคุกเข่าพนมมือเนี่ยมันจะต้องแบบเส้นสายขยับไม่ค่อยได้ใช่ไหมแบบโอ้ยกว่าจะยืนได้จะยืนได้อันนี้คือปุ๊บ
คุกเข่า ค่ะ
ลุกเลย
เพราะว่าได้เห็นภาพตอนที่ท่านสวมชุดขาวแล้วก็สึกก็ยังดูว่าโอ้ท่านคุกเข่าแต่ไม่ทราบว่าท่านยืนอย่างรวดเร็ว
ใช่ใช่ เขาเล่าเลยว่าพอลาสิกขาปุ๊บปกติเนี่ยคนแก่เนี่ยกว่าจะยืนได้นี่ปุ๊บปุ๊บ
อืม
เส้นสายท่านดีมากต้องนั่งวีลแชร์ทำไม
ค่ะแล้วเรื่องของเส้นเงินด้วยค่ะคือตอนแรกเป็นพันล้านใช่ไหมคะจากปีหกสองถึงปีหกแปดแต่ล่าสุดบิ๊กเต่าบอกว่าอาจจะถึงหมื่นล้าน
ครับ ไม่ได้แปลกพี่หมวยเพราะว่าถ้าติดตามโหนกระแสแต่เช้าผมเคยบอกแล้วว่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านเฉพาะของหมอบี
เฉพาะหมอบีห้าร้อยล้าน
เฉพาะผู้สื่อวิญญาณที่ไปเกี่ยวข้องกับว่าจะมีแฟนมีคนสนิทอะไรยังไงไหมไอ้ตรงนั้นเนี่ยเราไม่ได้สนใจ เราสนใจว่าทรัพย์สินน่ะบ้านรถอ่ารถอะไรก็จำไม่ได้ยี่ห้ออะไรก็จำไม่ได้
ซูซูกิจิมนี่ค่ะ
ราคาล้านสามจำได้แล้ว
ค่ะ
ราคาล้านสามเอาเงินจากไหนมาซื้อ
อืม
ถ้าเป็นเงินบริจาคก็ต้องเอามาคืน
ค่ะแล้วก็เรื่องของบ้านดำอะค่ะพี่หนุ่มก็เล่าด้วยว่าจริงๆแล้วมีการโอนบ้านดำไปให้กับหลวงพ่อตั้งแต่มิถุนายนปีหกแปด แล้วมีการทำสัญญาอีกฉบับหนึ่งด้วยตอนกรกฎาคมหกแปดคือตอนที่โอนไปให้กับหลวงพ่อมีการเขียนบอกว่าให้หลวงพ่อทำสถานวิปัสสนา
ครับ
ทำเป็นศูนย์ขึ้นมาถ้าไม่ทำก็จะต้องโอนกลับมาให้กับหมอบี
อันนี้คือความตลก
อืม
ตลกตรงที่ว่าทำหนังสือส่งมอบให้แต่ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตเมื่อไหร่ให้โอนกลับมา
ค่ะ แล้วก็ต้องทำเป็นศูนย์วิปัสสนาด้วย
อันนั้นคือ คำคุย อันนั้นคือราคาคุย
ค่ะ
คุยว่าเป็นศูนย์วิปัสสนาจริงๆก็คือบ้านแหละไหนมีใครไปนั่งสมาธิมั่ง ไหนไหนไอ้สมาธิอาจจะมีนั่งกันอยู่สี่คนนะมั้งน่ะที่เป็นอดีตชาติภรรยาเก่าที่เขาว่านะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้อดีตภรรยาในอดีตชาติกำลังซวย รู้ตัวไหม
อืม
กำลังซวยคือคนใกล้ชิดที่อยู่กับผู้สื่อวิญญาณยังไงเส้นเงินก็ต้องไปเกี่ยวกันอยู่แล้วยิ่งมีทรัพย์สินทรัพย์สินไม่ใช่ชื่อตัวเองก็จริงแต่ตัวเองครอบครองอยู่
ค่ะ
ถ้าเป็นรณรงค์เนี่ยจะแสดงความบริสุทธิ์ใจขับมาคืนแล้วขับมาจอดกองปราบแล้วไม่ต้องไปรอเขายึดอายัดแต่ตอนนี้ที่เขาไม่ยกมาเนี่ยเพราะเขาอายัดทะเบียนไว้โถ
อ่า ค่ะซึ่งทางบิ๊กเต่าเองก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ครอบครองทรัพย์สินของทางวัดอยู่ก็คือให้เอามาให้กับเจ้าหน้าที่เลย
ด้วยความที่ว่าวัดเนี้ยสามสิบหก สามสิบเจ็ดปี
ค่ะ
มันมีโครงข่ายเยอะมากที่ถือครองทรัพย์สินไว้ จนถึงวันนี้ตัวอดีตพระก็ยังไม่บอกว่ามีที่ไหนบ้าง
ค่ะ เรื่องของเงิน ที่โหนกระแส
เพราะว่าเงินมันเยอะจาก
เงินมันเยอะแล้วก็มีการเปิดว่าก็จะมีให้คนนู้นยืมคนนี้ยืมเป็นคนมีชื่อเสียงมีอักษรย่อออกมา
เออ อืม
มีพอพานมีสอเสือสุดท้ายแล้วสอเสือเป็นสมปอง
สมปองไหนนะ
อดีตพระมหาสมปอง
ท่านบอกว่าขึ้นรูปท่านได้
ค่ะ
<laughs> ท่านบอก
ดอเด็กพอพานสอเสือ ค่ะสุดท้ายทางคุณสมปองเขาโฟนอินมาคุยกับพี่หนุ่มค่ะ
เป็นไงพี่หมวยเดือดไหม
ก็คือตัวเลขตอนแรกที่เราทราบกันก็คือมีการยืมหลวงพ่อสิบล้านแต่ในโฟนอินเข้ามาคือสิบสามล้าน
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะเคยมีการทำซีดีเกี่ยวกับธรรมะ Delivery ก็เคยมีการถวายเงินให้กับทางหลวงพ่อสามล้านกว่าบาทพอตัวเองมีความเดือดร้อนแล้วก่อนหน้านี้ไปกู้เงินมาแล้วต้องเสียดอกก็เลยคิดว่าอยากจะขอยืมหลวงพ่อพี่หนุ่มถามว่าแสดงว่าคุณสมปองต้องรู้ว่าหลวงพ่อมีเงินถึงยืมหลวงพ่อคุณสมปองบอกว่าก็คือท่านเป็นพระชั้นผู้ใหญ่แล้วบวชมานานมีกิจนิมนต์มีเทศก็น่าจะมีเงินตัดสินใจอยู่นาน
อืม อืม ครับ ทำไม ทำไมถึงรู้ทำไมถึงรู้
เขาบอกว่าอ้าวก็ดูเป็นพระชั้นผู้ใหญ่แล้วก็บวชมานานเป็นเจ้าอาวาสมีเทศก็เลยโทรศัพท์ไปขอยืม
เฮ้ย
ตัดสินใจอยู่นานแต่ก็โทรไป
เดี๋ยวนะ อันนี้สิบสามบาท
สิบสามล้าน
โทรไป
แล้วหลวงพ่อก็ให้ยืม
โอ้โห
โดยให้เอ่อเป็นก้อนสามล้านอ่ะโอนสามล้านสี่ล้านห้าล้านแล้วก็มีเงินสดอีกล้านหนึ่ง
ต้องมีสัญญากู้แน่นอน
ไม่มี ไม่ได้มีสัญญากู้แต่ทางคุณสมปองบอกว่าตอนที่คืนคือตั้งใจจะคืนอาจเดือนละสองแสนแต่ว่ามาติดช่วงโควิดที่ทำให้มีงานน้อยแต่ทุกครั้งที่คืนคือทำเป็นรายละเอียดแบบนี้เขียนชัดเจน
อันนี้อันนี้คือหนังสือที่จดมานานหลายปีแล้วใช่ไหม
จดมานานหลายปีพี่หนุ่มก็พยายามถามเหมือนกันเรื่องของปากกาที่เขียน
อืม พี่หนุ่มนี่สงสัยจังเลย
ใช่ค่ะแต่ที่
อันนี้หรือเปล่าพี่หมวยเขาเลยไม่มานั่งในรายการเนี่ย
ค่ะเออเพราะว่ามันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเขียนย้อนหลังใช่ไหมคะ
เขาสงสัย
อ่ะแต่ว่าก็มีโชว์สลิปให้ดูว่ามีการโอนแล้วก็จะเขียนเอาไว้เลยว่าโอนไปเท่าไหร่เหลือค้างอีกเท่าไหร่นี่ก็คือแปดมกราคมหกแปดตอนที่โอนล่าสุดเลย
ครับ
ที่ให้แล้วก็จะนี่ค่ะงวดที่สามสิบสอง หนึ่งแสนรวมแล้วห้าล้านสองเหลืออีกแปดล้านแปด
ในทางกฎหมายก็ต้องถือว่าทางทิศสมปองเนี่ยยอมรับสภาพหนี้มีเอกสารใช้ฟ้องร้องกันได้ถ้าเกิดทิศสมปองไม่จ่ายอันนี้ให้ความเป็นธรรมนะ
ค่ะ
ให้ความเป็นธรรมณตอนนี้นะ
อืม ค่ะ
อย่าไปขยี้ทิศสมปองเยอะเรื่องที่ดินพี่หมวย
มีเรื่องที่ดินด้วย
เอาเอาแค่นี้พอ
แต่ว่าประเด็นก็คือเอ่อเงินที่หลวงพ่อให้ยืมสิบสามล้านเป็นเงินวัดหรือว่าเป็นเงินส่วนตัว
อันเนี้ยยังไงก็เงินวัดผมบอกเลย เวลาที่ จะให้ใครยืมเนี่ย ที่ลูกศิษย์เล่าให้ฟังพี่หมวยวันนั้นบิณฑบาตได้มากี่ล้านได้มากี่แสนท่านจะเก็บไว้ ช่วงไหนบิณฑบาตได้เยอะคนมาขอก็จะได้เยอะไปด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทูตสื่อวิญญาณชอบมาตอนเย็นหลวงพ่อเขาจะ
ค่ะ
ไปเอาไปเอากระสอบเงินเนี่ยไปเทนับเงินกันตอนเย็นทูตสื่อวิญญาณก็จะมาเข็นตอนเย็นตลอด เนี่ยแล้วก็จะจองคิวเย็นหลวงพ่อตลอดลูกศิษย์ก็จะบ่นตลอดว่าทำไมบีได้คิวเย็นตอนแรกผมก็งงว่าทำไมทะเลาะกันคิวหลวงพ่ออ๋อมันอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ เพราะว่าคิวเย็นจะมีการนับเงิน
มีการนับเงินเงินสด
พี่ลนมีข้อมูลเชิงลึกเยอะมาก
ๆครับ
เราพักกันดูเดียวนะคะเดี๋ยวกลับมาต่อค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะอยากให้พี่ดนสรุปเรื่องของ ทิดจอร์จ
ครับ
กับหมอบี
ทิดจอดกับหมอบีเนี่ยคือวงแรกเดี๋ยวตอนนี้เข้าสู่กระบวนการกระบวนการก็คือไปฝากขังในเรือนจำไม่มีทางได้ประกันอยู่แล้วครับเพราะว่ามีการประเมินว่าน่าจะโดนเป็นแสนปี มีการประเมินนะทีนี้ในวงที่สองเนี่ยแหละครับจะขยายมาถึงเจ๊ขาใหญ่ที่คุมวัดพระบาทน้ำพุตัวจริงรอลองเต่าจับได้ก่อนถ้ามีการจับเดี๋ยวจะมีการขยายไปที่วงสามต่อ
ค่ะ อืม
วงสามนี่แหละครับที่จะได้เห็นเส้นเงินหลักร้อยล้าน หลากหลายคน อันนี้คือเส้นเงินที่มันมันหลายร้อยล้านต่อคนแล้วมันวนกันอยู่
ค่ะ อืม
เราจะได้เห็นว่า คหบดีเมืองลิงคือใคร
อืม
อย่าพูดเยอะรอลองเต่าออกหมายรอบสองก่อนทีนี้กลับมาดูสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ โอ้ยังคงตึงเครียดนะคะโดยเฉพาะทางด้านหนองจานที่จังหวัดสระแก้วก็มีการเหมือนกับมีการยั่วยุกันแล้วก็มีมวลชนของทั้งฝ่ายกัมพูชาแล้วก็ฝ่ายไทยที่ไปแสดงพลังกันก็จะเป็นภาพนี้ค่ะมีการไปเพื่อแสดงให้เห็นว่าพื้นที่นี้คือพื้นที่อธิปไตยของไทย
เออ
แล้วก็ไปให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ทางฝั่งของหนองจานด้วย
นี่สดุดีวีรชนทหารกล้านะครับที่สูญเสียระหว่างการปะทะ
แล้วช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะทหารไทยหนึ่งนายก็เหยียบกับระเบิดด้วย จุดที่เหยียบกับระเบิดก็จะเป็นเนินสามห้าศูนย์
ครับ
ตรงปราสาทตาควายที่ยังเป็นพื้นที่พิพาทกันอยู่แล้วจุดที่เหยียบอะค่ะก็คืออยู่ในพื้นที่ฝั่งไทยที่ฝั่งไทยลาดตระเวนตลอดก่อนหน้านี้ลาดตระเวนไปแล้วก็ไม่เจอไม่มีแล้วสรุปก็คือทางกัมพูชาได้แอบเข้ามาแล้วลอบวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ฝั่งไทย
ไม่มี หรือภาษาบ้านๆหมารอบกัดอะ
ค่ะ
หมารอบกัดคนที่เขาเจอต่อหน้าเขาสู้ต่อหน้าแต่อันนี้คือรอบกัดเขา
หกนายแล้วนะคะ
ครับ
ที่ต้องสูญเสียอวัยวะ
คำถามคือเราต้องอยู่เฉยๆนั่งฟังนั่งประท้วงไปอีกนานเท่าไหร่จนสุดท้ายคุณกันจอมพลังทนไม่ไหวขนรถดูดซ่วมไปประจำแนวชายแดนสิบสี่คัน
ค่ะ ค่ะคือก่อนหน้านี้ก็เหมือนมีความพยายามที่จะให้ไทยเอารั้วลวดหนามออก
อืม
แล้วก็มีคนเสนอแนวความคิดนะคะว่าเอ๊ะทำเป็นเอาเกาะกำแพงเลยดีไหมหรือว่าใช้ตู้คอนเทนเนอร์เหมือนตอนที่เรามีการชุมนุม
คุ้นๆนะตู้คอนเทนเนอร์
ค่ะก็มีคนเสนอความคิดหลายความคิดแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือรถดูดซ่วม
ใครเป็นเคนเคาะว่าต้องเอาอันนี้มาสู้
ค่ะมีหลายความเห็นแล้วก็มีทางกัมพูชามาท้าทายด้วยอ้าวเห็นคุณกันบอกว่าจะนำรถสูบซ่วมมานี่
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เอ้ยมีเสียงไหมมีเสียงไหม
มาถามหาคุณกัน
กูว่าจะมาเจอไอ้กันจอมพลังไอ้ ไหนมึงว่าจะเอา เอ้ยรถขนรถรถขนของมึงอะมา ไหนไม่เจอไม่เห็นเลย ไอ้กันจอมพลังไอ้
พอถามหาคุณกันแบบนี้คุณกันจัดเลยค่ะพี่รนคือตอนแรกเนี่ยจะสิบคัน
ครับ เออ
เพิ่มเป็นสิบสี่คันจัดเต็มค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็มีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ทหารนะคะก็ทำความเข้าใจกับทางผบ.หน่วยเฉพาะกิจของอรัญญประเทศพันเอกชัยณรงค์กาสีคือท่านบอกว่าไม่สามารถฉีดได้เกรงว่าจะเป็นการยั่วยุก็มีการพูดคุยทำความเข้าใจกับคุณกัน
ครับคือหลังจากที่คุณกันเอารถดูดซ่วมมานะมาจะมาฉีดนี่แหละครับตั้งใจนี่แหละครับ ก็มี รักษาการนายกรัฐมนตรีเราตอนนั้นนะฮะ
ค่ะ
คุณอ้วนภูมิธรรมออกมาเบรกบอกว่าอย่าไปทำเดี๋ยวมันจะเกิดการขยายผลกลายเป็นสงครามหลังจากพูดไปเท่านั้นแหละครับพี่อ้วนคุณภูมิธรรมเนี่ยก็โดนทัวร์ลง
ค่ะ อืม
ไม่ได้แค่โดนทัวร์ลงนะคุณกันเนี่ยถามหาเลย
ค่ะทีนี้คุณกันเองเขาชี้แจงค่ะบอกว่าคือทางนู้นเขาให้คอควายผมเขาไม่ได้ให้คอควายคนพูดแล้วลองไปด่าคุณสิคุณจะทำยังไงคือวันนี้ผมมาแล้วแล้วถ้านึกสภาพดูว่าถ้าวันนี้ผมไม่มา มันจะเป็นยังไงส่วนจะฉีดไม่ฉีดเนี่ยไม่รู้แต่ถ้าผมไม่มาเขาจะมองคนไทยยังไงจะบอกว่าคนไทยอ่อนคนไทยไม่กล้าหรือเปล่าก็คือคุณกันบอกว่าอยากให้มองในอีกมุมหนึ่งด้วยอันนี้ก็เป็นมุมของคุณกันสุดท้ายแล้วพื้นที่นี้ที่หนองจานกองกำลังบูรพาก็ประกาศกฎอัยการศึกค่ะ
อืม
คือห้ามพกพาอาวุธทุกชนิดหรือสิ่งเทียมอาวุธเข้าไปในพื้นที่ห้ามปิดเส้นทางที่ส่งผลต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ห้ามถ่ายภาพฐานปฏิบัติการทางทหารห้ามทะเลาะวิวาทห้ามดื่มของมึนเมาห้ามนำเครื่องขยายเสียงเข้าในพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตพื้นที่ที่ประกาศก็คือพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ถนนสีเพน
ปัญหาชายแดนต้องถามทหารส่วนการเมืองต้องถามการเมือง
ค่ะ